อุ้ยเผลอไปตีรางรถไฟเฉย ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำคอมพิวเตอร์ในเกม Minecraft นะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ต้องทำห้องกำแพงไว้เลยนะอันนี้ขอนี่ขอไม่ ทำไม่สอนทำห้องกำแพงแบบนี้ครับ เพราะว่ามันทำง่าย ขั้นต่อไปนะครับ นะครับ ให้คุณนะครับ ไม่ได้ทำแบบนี้นะไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะสูงเกินไปนะครับ เพราะว่ามัน จะไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ประมาณนี้ นี่นะ เป็นบั๊กของเกมนะครับนะ มันก็จะเข้าไปประมาณนี้ มันจะไม่เห็นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดไม่เห็นนะครับ ให้คุณก็ตีบล็อกตีนี่ออกไปนะครับ แล้วก็ ก็ปิดตรงนี้ไว้ปุ๊บ เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดชั้นบน ปิดชั้นบนนี้ไว้นะ นี่นะเพิ่มมาประมาณนี้ปุ๊บ แล้วก็ ห้ามเอาเข้าไปเกินนะ ไม่งั้นมันจะหลุดออกมาได้นะ นี่มันก็จะเกินออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่สวยนะครับ นะครับ ให้คุณนะครับ ดันเข้าไปนิดหน่อยนะครับ มันจะดู มันก็จะดูไม่เหมือนเหมือนคอมพิวเตอร์นะ ก็ประมาณนี้ทำไปทำมานะครับ อุ้ย เครื่องบั๊ก เครื่องบั๊กมั้งเครื่องบั๊ก โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะก็ขุดตรงล่างนี้ออกนะครับค่อยๆค่อยๆทำนะครับมันจะดูง่ายมาก แต่คนแต่ดูความจริงมันดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริง มันก็ยากนะครับ ในการดันเข้าของมันนะ อุยาเฉียดนิดเดียวเอง อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ อุ้ยเผลอไปตีรางรถไฟเฉย เผลอไปตีรางรถไฟเฉย นี่นะครับเป็นแบบนี้ มันก็จะเหมือนคอมนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ เล่นไปเล่นไปเล่นไปนะครับเล่นไปเล่นไป เล่นไป สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมและคอมพิวเตอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ผมก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย